ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝากเขาดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับช้างตกมันเช่นเคย วันนี้ช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบนอริชซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสามทุ่ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้โดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มของพวกเขายังคงทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะเจอแต่งานยากมาอย่างต่อเนื่อง แต่เกมนี้เรียกความมั่นใจกลับคืนมา เพราะไปเจอทีมบ๊วยอย่างนอริชซิตี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนอริชซิตี้ผลงานของพวกเขายังคงย่ำแย่ เป็นทีมบ๊วยของตาราง สิบนัดหลังสุดเป็นการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปเจ็ดเกมด้วยกัน มองดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือชั้นกว่าเยอะ เฮียช้างเรามากฟันธง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ